สวัสดีครับ กลับมากันอีกครั้งแล้วนะครับ กับ Shopee Candy ด่านที่ 550 นะครับผมด่านสุดท้ายของรอบนี้แล้วนะครับ 24 พิซซ่ากับ 36 บล็อกใส่ที่ต้องการนะครับ ให้มา 25 move บล็อกทึบไม่เกี่ยวนะครับงานนี้แต่บล็อกทึบก็เราก็ต้องทำลาย เพิ่มยอดของ candy นะครับ วิเคราะห์ด่านก่อน สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ
ดีงาม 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 เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ เหลือเชื่อ เลิศอ่ะ ดีงาม เลิศอ่ะ สุดยอด เลิศอ่ะ
เลยแค่3พิซซ่านะครับตอนนี้ เหลือ2พิซซ่าไม่ผ่าน ยาวไปนะครับด่านนี้ยาวไป Shopee Candy ด่านที่550นะครับ รอบที่2จัดไปก่อนครับ
ดีงาม
ไอเทมจรวด
ยอด เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ สุดๆไปเลย
สุดๆไปเลยอ่ะ วางกงจักรหลากสีนะครับ
เลิศอ่ะ
แล้วเราก็ได้กงจักรหลากสีมาแล้ว
เลิศอ่ะ เหลือเชื่อ เลิศอ่ะ
วางกงจักรหลากสีอีกหนึ่งตัวนะครับวันนี้ แล้วเราก็ได้มาอีกแล้ว
เลิศอ่ะ สุดยอด เลิศอ่ะ ดีงาม เหลือเชื่อ ดีงาม ดีงาม
ปิดฉากได้สวยงามนะครับ3ดาวฝากกดไลค์กด
เลิศอ่ะ
Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ